ยกล้อเลย
ขี่มาช้า
ยก
ๆยกไงวะ เดี๋ยวนะ
พ่อยกไม่ได้หรอก
โอ้โหยกขึ้นยากจัง
โอ้โห
โอ้
นี่พ่อ
ย เฮ้ยมันต้องขี่ไปข้างหน้าด้วย มันถึงจะยกดีดูนะ
โอ้ยแล้วก็ยกเป็นแล้ว
ดูนะ
เอ้ยไงไงไง
นี่
เอ้ย
เฮ้ย
มันต้องถีบไปข้างหน้าด้วยอย่าใช้แต่แรงนี่เอาแบบนี้ดูนะดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยดูหน้าดิเฮ้ย
อย่างนี้ไง
เอ้ยอะไรอะพ่อ
เกือบหล่น
อันแบบนี้ใครๆก็ทำได้
ลองดูลองถีบไปข้างหน้าด้วย
อ่ะดู หนึ่งออกหนึ่งสอง
โอ้โหโอ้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 โอ
โอ้โหรอบนึง
้ <laughs> ทำไมหน้าโหดจังเลยอะลูกหือ
เนี่ยดูนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แหลงมาดุน
<laughs>
ให้สุดให้อะไรหับแรงมาดุน
ว้าย
ล้างขูดเลย ไปครับวันนี้เราเป็นเบิ้ลรถจักรยานกันครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
อืม
ไม่มีใครขับแบบนี้ได้หรอก
อืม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 
เอ้า บิดหัวบิดหางเบิด
อืม อืมอืม